<coughs> สีทุกท่าน เดี๋ยวหันหันมาให้ฟังอีกนิดนึง สีสวยมากนะ มันแก่ทุกท่านเห็นไหมครับ โอ้ยขนาดแมงหวี่ยังชอบเลย มันหอม <laughs> แมงหวี่ก็ยังมาเจี๊ยะกับเราด้วย ดูสีสิครับ ไม่คือตลาดนะบ้านเราเด้อ เนี่ยสุกแล้วกินนะโอ้ย หวานวะชิมกัน อืมกรอบอร่อย นี่แหละเขาเอิ้นว่ากินแบบกรอบ <coughs> กรอบนอกกรอบใน <laughs> อร่อยมากเลยครับ กรอบนอกกรอบใน โอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวต่อไปอนาคตมันก็จะมีเครื่องตัดหนามทุเรียน แบบล้อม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 ไว้น่ะนะ เข้าบ่มีด